คุณรู้หรือไม่ เว็บไซต์มีประโยชน์ต่อธุรกิจและองค์กรอย่างไร คลิปนี้คือคำตอบ ไปชมกันเลยครับ เว็บไซต์เปรียบเสมือนหน้าร้านร้านหนึ่งบนโลกออนไลน์ ในปัจจุบันเว็บไซต์มีประโยชน์มากมายต่อทั้งธุรกิจและองค์กร ยกตัวอย่าง เช่น การเพิ่มความเป็นมืออาชีพ เว็บไซต์ช่วยให้ธุรกิจหรือองค์กรของคุณดูมีความเป็นมืออาชีพและเชื่อถือได้ในตลาดออนไลน์ ทำให้ลูกค้ามีความเชื่อมั่นและมีความสนใจในธุรกิจของคุณมากขึ้น การเพิ่มรายได้ เว็บไซต์เปิดโอกาสให้คุณทำธุรกิจออนไลน์ ขยายการขายสินค้าหรือบริการไปยังกลุ่มลูกค้าที่กว้างขึ้น และเพิ่มโอกาสในการทำธุรกิจระหว่างประเทศได้ง่ายยิ่งขึ้น การเพิ่มความสะดวกสบายให้กับลูกค้า ผู้บริโภคมักมองหาข้อมูลของสินค้าหรือบริการออนไลน์ก่อนทำการสั่งซื้อ การมีเว็บไซต์ช่วยทำให้ลูกค้าสามารถเข้าถึงข้อมูลและทำการสั่งซื้อได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว การเพิ่มความเข้าใจในการตลาด การวิเคราะห์ข้อมูลของผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมเว็บไซต์ ช่วยทำให้คุณเข้าใจลูกค้าของคุณได้มากขึ้น และสามารถปรับการตลาดและกลยุทธ์ของการขายของคุณให้เข้ากับความต้องการทางการตลาดได้อย่างเต็มที่ ประโยชน์ของเว็บไซต์ยังมีอีกเยอะแยะมากมาย ที่สามารถนำไปปรับใช้ในการเพิ่มยอดขายให้กับธุรกิจ หากคุณสนใจที่จะมีเว็บไซต์เป็นของตัวเอง สามารถติดต่อสอบถามกับเว็บ Easy 24 หรือติดต่อผ่าน LINE แอด NT Creative
เว็บ Easy 24 บริการเว็บไซต์สำเร็จรูป ทดลองใช้ฟรี 30 วัน ดูข้อมูลเพิ่มเติมและขอรับบริการได้ที่ LINE แอด NT Creative